สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุกนะครับที่ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่งของจังหวัดราชบุรีนะครับก็เป็นสถานีรถไฟที่อยู่ในเส้นทางรถไฟสายใต้แล้วก็เป็นสถานีรถไฟในระดับชั้น 3 นะครับบรรยากาศตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเงียบสงบเลยทีเดียวนะครับเป็นช่วงเวลาประมาณ 15:47 น.ครับผมมาอยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศของเป็นการก่อสร้างนะครับนี่ครับบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของงานซ่อมบำรุงทางรถไฟด้วยรถอัดหินนะครับก็จะเป็นในส่วนของสายสุพรรณบุรีประจำปี 2563 แล้วก็จะมีในส่วนการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้นะครับซึ่งทางด้านของสถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสถานีที่อยู่ในเส้นทางรถไฟสายใต้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงป้ายด้านนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของ บริเวณแผนผังแล้วก็แผนที่นะครับนี่ครับเขียนว่าชุมทางหนองปลาดุกครับหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือหนองปลาดุก Junction นะครับคือสถานีชุมทางหนองปลาดุกเนี่ยก็จะเป็นสถานีรถไฟชุมทางที่จะมีเส้นทางแยกไปทั้งสิ้น3สายด้วยกันครับด้านบนสุดเนี่ยก็คือในส่วนของทางที่จะแยกไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีหรือว่าทางรถไฟสายสุพรรณบุรีนะครับส่วนรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของทางรถไฟสายมรณะครับที่จะไปทางจังหวัดกาญจนบุรีก็ถือว่าเป็นเส้นทางรถไฟที่เอาไว้เพื่อการท่องเที่ยวด้วยครับก็จะไปทางสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับในส่วนของสถานีน้ำตกนะครับแล้วก็ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่2นะฮะ เนี่ยครับก็คือในส่วนของทางรถไฟสายมรณะที่จะมุ่งหน้าไปทางจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะเป็นเส้นทางรถไฟสายใต้นะครับถัดจากสถานีชุมทางหนองปลาดุกเนี่ยถ้าลงใต้ไปก็จะเป็นในส่วนของสถานีบ้านโป่งซึ่งจะตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีเช่นเดียวกันนะครับ ขณะที่สถานีก่อนหน้านั้นก็คือในส่วนของ สถานีรถไฟคลองบางตาลนะครับก็จะตั้งอยู่ในตำบลหนองกบเนี่ยครับอำเภอบ้านโป่งของจังหวัดราชบุรีนะครับก็ถือว่าเป็นสถานีรถไฟชุมทางครับที่จะมีจุด ทางแยกไปยัง3ทางครับทั้งทางสุพรรณบุรีกาญจนบุรีแล้วก็ในส่วนของทางรถไฟสายใต้ซึ่งจะมุ่งหน้าไปทางสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับตรงด้านนี้นี่เป็นก้อนหินครับแล้วก็มีคำเขียนสลักเอาไว้นะครับทั้งในส่วนของภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาษาญี่ปุ่นตรงด้านนี้นะครับภาษาอังกฤษนะเขาเขียนว่า Thai Burma Railway Starting Station นะครับ ด้านล่างนี้เขียนว่า Construction began at หนองปลาดุก Station here September 16 1942 นะครับก็ถือว่าเป็นสถานีรถไฟที่เป็นต้นทางของทางรถไฟสายมรณะครับเริ่มสร้างเนี่ยตั้งแต่ช่วงปี คศ 1942 ครับในวันที่ 16 กันยายนนะครับ ก็ยุคนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงตรงกับยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ ก็ญี่ปุ่นเนี่ยได้มีการให้พวกบรรดาเชลยศึกเนี่ยก่อสร้างเป็นทางรถไฟสายมรณะ ก็เริ่มจากจุดตรงนี้ครับ ก็คือที่สถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุกที่จังหวัดราชบุรีกันนี้ครับ แล้วก็จะไปเรื่อยๆครับ ไปมุ่งหน้าไปทางกาญจนบุรีนะครับ ไปทางทองผาภูมิแล้วก็ไปยังเส้นทางของประเทศพม่านะครับ นี่ก็คือในส่วนของประวัติแบบคร่าวๆของสถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุกนะฮะ ด้านตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวสถานีหรือว่าอาคารที่ทำการของสถานีนะครับ ก็เป็นสถานีรถไฟขนาดไม่ใหญ่มากครับ ปัจจุบันเนี่ยมีสถานะเป็น สถานีรถไฟชั้น 3 นะครับ ในเส้นทางรถไฟสายใต้นะฮะ นี่ครับชุมทางหนองปลาดุกนะฮะ แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานีที่ มีความเกี่ยวข้องทางประวัติศาสตร์ครับ โดยเฉพาะในสมัยยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 นะฮะ นี่ครับชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็มีการ ประดับด้วยพวกบรรดาต้นไม้ครับ เพิ่มความสดชื่นให้แก่พื้นที่บริเวณตรงนี้นะฮะ นี่คือบรรยากาศบริเวณจุดที่นั่งพักของบรรดาผู้โดยสารนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันนะฮะ นะครับ ก็เป็น ตัวอาคารที่ไม่ใหญ่นะครับสำหรับ อาคารที่นั่งพักของบรรดาผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็น จุดจำหน่ายตั๋วโดยสาร แล้วก็ กำหนดการเดินรถของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ส่วนใหญ่รถไฟที่จะมาเข้าจอดเนี่ยก็จะเป็นรถขบวนธรรมดาซะเป็นส่วนมากนะฮะ เนี่ยครับขบวนต่างๆครับขบวน 255 นะครับ ธนบุรีหลังสวนนะครับ ขบวน 257 ธนบุรีน้ำตกนะครับ ขบวน 261 กรุงเทพหัวหินนะครับ ขบวน 251 กรุงเทพธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะฮะ ขบวน 259 ธนบุรีน้ำตกนะครับ แล้วก็มี รถไฟสายสุพรรณบุรีครับ ขบวน 355 นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าไปทางสุพรรณบุรีเขาจะวิ่งให้บริการเฉพาะวันอาทิตย์นะฮะ ธนบุรีราชบุรีครับขบวน 351 นะครับ แล้วก็มีขบวน 356 ครับ สุพรรณบุรีกรุงเทพนะครับ แล้วก็ขบวน 260 นะครับ ขบวน 252 ขบวน 254 ขบวน 258 ขบวน 262 แล้วก็ขบวน 486 นะครับ นี่ก็คือในส่วนของตารางเดินรถ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นในส่วนของเวลานะครับ ทั้งที่จะมาเข้าจอดที่สถานีชุมทางหนองปลาดุก แล้วก็ เวลาที่จะไปถึงสถานีปลายทางนะครับ ส่วนตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของร้านอาหารนะครับ คือร้านอาหารตรงนี้เนี่ยจะเป็นร้านอาหารที่จะเป็นที่รู้จักของคนที่เคยมาใช้บริการที่สถานีรถไฟหนองปลาดุกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของร้านข้าวแกงป้าน้อยนะครับ ก็จะเป็นร้านข้าวแกงชื่อดังครับที่อยู่คู่กับในส่วนของสถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุกมาค่อนข้างเป็นเวลายาวนานนะครับ เขาบอกว่าเปิดขายเนี่ยเป็นระยะเวลากว่า 40 ปีนะครับเนี่ยครับร้านข้าวแกงป้าน้อยนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะมีเป็นป้ายพวกเมนูต่างๆครับ อย่างเช่นเขียวหวานไก่พะแนงเนื้อพะแนงหมูไข่พะโล้นะครับ แล้วก็จะมีพวกบรรดาเครื่องดื่มนะครับ ก็คือโอเลี้ยงกาแฟเย็นแล้วก็ชาเย็นนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นรูปนะครับสำหรับ คนที่เคยมา ทานอาหารนะครับ หรือว่าทานข้าวแกงที่ร้านข้าวแกงป้าน้อยตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่ก็น่าจะเป็นพวก ดารานะป้าน้อยนี่จะเป็นคนใส่เสื้อสีชมพูนะฮะ ส่วนตรงนี้นี่จะเป็นน่าจะเป็นพวกดาราพิธีกรนะครับ เนี่ยครับรูปของป้าน้อยนะครับ ถ่ายคู่กับพวกเจ้าหน้าที่ของสถานีรถไฟนะครับ ถ่ายคู่กับ รายการทีวีต่างๆนะครับ เนี่ยครับก็จะมีภาพแล้วก็ประวัติต่างๆของร้านข้าวแกงป้าน้อยครับ ร้านข้าวแกงป้าน้อยเนี่ยเขาไม่ได้เป็นข้าวแกงที่ ราดใส่จานแบบปกติทั่วไปนะครับ แต่จะเป็นร้านที่จะเป็นข้าวแกงครับทำใส่กระทงใบตองห่อเล็กๆนะครับ แต่เดิมเนี่ยในสมัยอดีตเนี่ยเท่าที่ผมเคยอ่านประวัติมาเนี่ยเขาจะขายอยู่ที่ราคาประมาณ 1 บาทเท่านั้นนะครับ คือขายเมื่อประมาณ 30-40 ปีที่แล้วนะครับ ส่วนปัจจุบันเนี่ยจะขายอยู่ที่ราคาประมาณกระทงละ 10 บาทนะฮะ ปัจจุบันนี้ก็ รู้สึกว่าจะปิดไปแล้วนะครับ แต่ไม่ได้เป็นการปิดแบบถาวรนะครับ เพราะรู้สึกว่าเขาจะขายตั้งแต่ช่วงเวลาเช้านะฮะ แล้วก็ จะปิดในช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ4 โมงเย็นแล้ว ร้านข้าวแกงป้าน้อยก็ปิดไปแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศของพวกบรรดาเก้าอี้นั่งนะครับ เนี่ยครับเมนูนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวแกงที่ไม่ได้ใส่ทางกระทงใบตองนะครับพะโล้30 บาทก็จะเป็น ใส่จานปกตินะฮะเขียวหวานไก่ 30 บาทพะแนงหมู 50 บาทพะแนงเนื้อ 50 บาท ด้านล่างนี้ก็จะมีเบอร์โทรของทางร้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นร้านอาหารที่อยู่คู่กับสถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุกมาเป็นเวลายาวนานนะครับ ส่วนบรรยากาศบริเวณด้านหลังนี่ก็จะเป็นในส่วนของ บ้านเรือน หรือว่าชุมชนนะครับ บ้านเรือนของผู้คนที่ตั้งอยู่บริเวณ ใกล้ๆกับตัวสถานีนะครับเนี่ย ครับถึงแล้วครับร้านข้าวแกงกระทงป้าน้อยนะฮะ ก็เป็นหนึ่งในอาหาร ที่อยู่ บริเวณสถานีรถไฟนะครับ ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของสถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูรถไฟยอดฮิตนะครับ บางทีเนี่ยก็จะมีการขึ้นไปขายอยู่บนตัวรถไฟนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ขึ้นก็จะขายอยู่บริเวณตรงนี้นะฮะ นะครับเสียงที่ได้ยินนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสียงของเจ้าหน้าที่รถไฟเขาคุยกัน นะครับออกมาตรงด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของจุด ของชานชาลานะครับที่เอาไว้สำหรับ รอขึ้นลงรถไฟนะครับ รถไฟที่จะมาเข้าจอดส่วนใหญ่ก็จะเป็น รถไฟขบวนธรรมดานะครับ ก็จะเป็นรถไฟชั้น3นะฮะ ก็จะมีในแต่ละวันเนี่ยมาเข้าจอดรับส่งผู้โดยสารไม่กี่ขบวนนะครับความสำคัญนี่ก็อาจจะถูกลดลงไปนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นสถานีรถไฟที่มีความเกี่ยวข้องทางประวัติศาสตร์ครับโดยเฉพาะในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับสำหรับในส่วนของสถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เนี่ยครับผมก็จะให้ดูบรรยากาศนะครับ เนี่ยครับบริเวณด้านนี้นี่ก็จะเป็นการก่อสร้างนะครับ วันนี้นี่ก็ไม่มีแดดนะครับ ท้องฟ้านี่ค่อนข้างจะมืดครึ้มหน่อยนะฮะ มีฝนตกลงมาประปรายนะครับเมื่อสักครู่นะ เอาครับสำหรับเรื่องราวของสถานีรถไฟชุมทางหนองปลาดุกครับซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่งของจังหวัดราชบุรีก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ